ลองเร่งแล้วครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นฮะ โอ้โห นี่คือเลยไม่ใช้นะฮะ ไม่ขึ้นครับ
โอเค
Rough Terrain นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับ
ครับ สังเกตง่ายๆสัญลักษณ์จะขึ้นแบบนี้ครับ
มันง่ายมากเพียงแค่ one touch นะครับ กดที่ปุ่มนี้ นะครับ อ่ะ เราลองไปกันครับ รอบเท่าเดิมนะฮะ ค่อยๆไต่ขึ้นไป โอ้
ครับ
มันหมูมากครับพี่ สวัสดีครับ ผมแอม Carzanova ครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ Isuzu D-Max V-Cross ใหม่นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบในรูปแบบของ Off-Road นะฮะ ซึ่งวันนี้จะมี station ต่างๆ ให้เราได้ทดลองขับ มีโหมดใหม่ของทาง Vcross ใหม่ให้เราลองด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่สนามทดสอบ Isuzu D-Max V-Cross นะฮะ แต่ละ station เป็นยังไงต้องให้ทาง instructor ช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
โอเคครับก็ station นี้นะครับก็จะเป็นไต่เนินนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับก็จะเพื่อจะ ทดสอบนะครับสมรรถนะการขับเคลื่อน โฟร์ แอล นะครับตอนนี้เราอยู่ฟังก์ชัน โฟร์ แอล อยู่นะฮะ
ครับ
ก็ ลองดูนะครับว่าสมรรถนะของมันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแตะคันเร่งเยอะครับ
นี่นะฮะผมยก
จะมี
ผมยกขาออกมาแล้วนะฮะ
เรื่องของแรงบิดที่มีค่อนข้างสูงนะครับก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรค
ครับ ครับ
ไปได้นะครับ
อ่า ช่วงล่างผมก็เอาบันไดถูกับดินไปสักนิดสักหน่อยนะพี่นะ
ครับ
โอเค ต่อไปก็ขึ้นเนินชันเล็กๆ อ่า
อันนี้อาจจะเติมคันเร่งช่วยนิดนึงครับ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่า มันไม่สูงมาก นะครับ ก็ไปง่ายๆเรื่อยๆเลย นะฮะ อ่ะ ต่อไป
ก็ลงนิดหน่อยครับลงเนิน
โอเค อันนี้ก็ โฟร์ แอล ยาวไปเลยใช่ไหมฮะ
ยาวไปเลยครับ
ช่วงล่างเรามีการปรับใหม่ไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ยังคงเป็นเซตช่วงล่างในในลักษณะของ เหมือนกับก่อนตัวเดิม
ตัวเดิม อืม ไม่ได้มีการปรับช่วงล่างใหม่นะครับ แต่ว่ามีอะไรใส่เติมเข้ามาครับพี่ในตัว V-Cross นี้
ตัวนี้ก็จะมีที่ที่โดดเด่นเลยคือ Rough Terrain ที่ถูกใส่เข้ามาเดี๋ยวเราจะได้ทดลองใช้กัน
ครับ อ่า อ่า แต่เมื่อกี้เราขึ้นเนินนะ
ครับ
ตอนนี้เราไปลุยน้ำกัน
ตอนนี้เรากำลังจะ
เราลงนี่เลยพี่
น้ำใช่ครับ
ลงนี่เลยเหรอ
ลงนี้เลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ค่อยๆหย่อนลงนิดนึงเพราะน้ำอาจจะมีความลึกนิดนึง
เสียว อุ้ย อันนี้เขาค่อยๆย่องไหมอะพี่
ครับ
เฮ้ย สบายสบาย
ก็ช่วงที่ก่อนขึ้นนะครับ จะลึกกว่าตรงนี้
ละฮะ
นิดนึงนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องเติมคันเร่งช่วยส่งนิดนึง เพราะว่ามันมีความลื่นของน้ำเนี่ยบน track ที่ที่อยู่นะ
โอ้ยสบายมาก
อ่า สบายครับ ตอนนี้เรายังอยู่ โฟร์ แอล ครับ
อ๋อ
อ่าเติมคันเร่งช่วยสักพันสองครับ
คุณผู้ชม เมื่อกี้ผมแตะแค่เร่งนิดเดียวเองนะ เกือบจะเข้าเกียร์ถอยหลังถอยหนีแล้ว โอ้โห พี่พูดซะขู่ผมน่ากลัวเชียว โอ้โห
โอเค ตอนนี้เราขึ้นสบายๆครับ โฟร์ แอล
ครับ
ยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่ยังเหลืออยู่อีกสองฟังก์ชันเลยครับ
โอ้โห ยังเหลือๆนะฟังก์ชัน
ตอนนี้ขึ้นเนินนะครับ แล้วก็หักเลี้ยวสุดเลยนะครับ
นี่โชว์วงเลี้ยวด้วยนะว่า โฟร์ แอล ก็วงเลี้ยวไม่ได้กว้างนะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เรารอคิวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ทดสอบ station นี้คือ อ่าตัว Rough Terrain
อ่ะ
กรณีที่เราเจออุปสรรคที่แบบหนักหน่วงจริงๆ
ครับ
โฟร์ แอล ก็ช่วยไม่ได้ ตัว Diff Lock ก็ยังไม่พอ
ครับ
นะครับ เราจะใช้ตัว Rough Terrain เนี่ย ดูซิว่ามันจะขึ้นได้ไหม
อ่ะ ในระหว่างที่เรารอคิว ผมอยากให้พี่ช่วยอธิบายนิดนึงนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ อ่ะ โฟร์ แอล เนี่ยเป็นระบบเกียร์อยู่แล้ว
ครับ
Diff Lock เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเนาะในใน Vcross ซึ่งก็เป็นตัวจับ เอ่อ เพลาให้มันสองข้างให้มันขับ
ครับ
ไปด้วยกันนะครับส่วนไอตัว
ครับ
Rough Terrain เนี่ยมันคืออะไรครับพี่
ตัว Rough Terrain นะครับ ก็เป็นตัว ฟังก์ชันที่จะมาช่วยกรณีที่เราเจออุปสรรคอย่างเช่นนะครับ ล้อทั้งสามล้อนะครับ ถึงแม้เราจะขับเคลื่อน โฟร์ แอล ก็จริงนะครับ ก็ ถ้าติดลมสามล้อเนี่ย ระบบก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับตัว
อืม
Rough Terrain นะครับ จะมาช่วยถ้าเกิดล้อใดล้อหนึ่งหมุนฟรี มันจะช่วยเบรกที่ล้อนั้นนะครับ แล้วก็ควบคุมกำลังเครื่องยนต์
อืม
ก็จะทำให้เมื่อ แรงเบรกไปอยู่ที่ล้อนั้นปุ๊บ กำลังจะถูกถ่ายทอดไปล้ออื่นๆที่มันเจออุปสรรคอยู่
นะก็ตอนนี้เราจะมาลอง ไอ้โหมดตัวนี้กัน
ครับ
วิธีการทำทำงานทำยังไงครับพี่
ก็ตอนนี้เราเรา ผ่านไปให้เจออุปสรรคก่อนครับ
อ๋อให้เจออุปสรรคก่อน
อ่า
ป๊าบป๊าบ เฮ้ย อะไรพี่นะ
อ่า
อันนี้เราอยู่ในอุปสรรคแล้วครับ
เดิน ครับ เดินคันเร่งไปเลยครับ
อันนี้เรายังไม่ปลดโหมดอีกแล้วนะพี่ มันจะผ่านอีกได้ไหม
อ่าเรายังอยู่โฟร์ แอล อยู่ครับ
อ่ะ อ๋อ ต้องไปอีกหลุมหนึ่งอ๋อ
อ่าอีกหลุมหนึ่งครับ
หลุมเดียวยังไม่พอของเขา
อ่าโอเค
เอาล่ะครับ อ่ะพอแล้วฮะ เข้าเกียร์หนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งครับเดินเข้ามาตัวนิดนึง
เกียร์หนึ่ง
อ๋อ เราเป็นนอม
ลองเร่งดูครับแค่สองรอบนะครับ
สองพันรอบนะฮะ ลองเร่งแล้วครับ
อ่าค่อยๆเร่งครับช้าๆช้าๆไปค่ะค่อยๆไป
ตอนนี้ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นฮะ โอ้โห นี่คือเลยไม่ใช้นะฮะ ไม่ขึ้นครับ
อ่าโอเค
แล้วลองกดรับดูว่าเร่งเขาเร่งเข้าเดิมเนี่ยมันขึ้นง่ายไหม
อ่า ลองใส่กดลัฟครับ
ครับ ปุ่มไหนครับพี่
ตัว rough terrain
Rough Terrain นะครับ ปุ่มนี้นะครับ
อ่าโอเคครับ
เรากดปุ่มนี้นะครับ
สังเกตง่ายๆสัญลักษณ์จะขึ้นแบบนี้ครับ
มันง่ายมากเพียงแค่ one touch นะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ อ่ะ เราลองไปกันครับ รอบเท่าเดิมนะฮะ ค่อยๆไต่ขึ้นไป โอ้
ครับ
มันหมูมากครับพี่ นี่ผมไม่ต้องไปเรียนทักษะขับออฟลงออฟโรดเลยนะพี่เนาะระบบพวกนี้
ใช่ครับเพียงเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ขึ้นได้ครับ
อ๋อแล้วนี่เราก็ต้องปลดออกไหมหรือมันระบบมันจะจัดการเอง
ก็ถ้าเราเข้าสู่สภาวะปกติถนนปกติเราก็ปลดออกได้เลยครับ
ไม่ต้องเบรกด้วยใช่ไหมรถเลื่อนอ๋อ
ไม่ต้องครับ ระหว่างขับอยู่ก็ปลดได้เลยครับ
โอ้โห มันสะดวกสบายจริงๆคุณผู้ชม ใครที่ชอบเข้าแคมปิ้งชอบอะไรแล้วก็เหมือนมีรถแบบคันเดียวนะใช้งานชีวิตประจำวันด้วยวันธรรมดาก็ขับไปทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ขับ ไป แคมปิ้งโอ้ผมว่าเหมาะเลยนะพี่นะ
ก็ถ้าเจอสถานการณ์หนักหน่วงแบบนี้นะครับไม่ต้อง มีรถมาลากเลยครับก็กดปุ่ม
อืม
ตัว
และ
ฟังก์ชัน Rough Terrain ช่วยนะครับเลี้ยวซ้ายครับ
แล้วนี่ แล้วนี่ก็เป็นยางติดรถด้วยนะครับไม่ได้มีการไป โมเพิ่มเป็นใส่ยาง all terrain ยางมัดอะไรนะก็ สามารถขับผ่านได้สบายๆอันนี้เป็นอะไรต่อไปครับพี่
ก็ เดี๋ยวไปด่านสุดท้ายครับเราไปตามทางนี้ก่อนนะ
อืม อันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็น station สุดท้ายก็คือเป็นเนินลาดเอียงสาม สามสิบองศา
ครับผม
นะครับ
ตรงนี้เราเลี้ยวหักเข้าไปเลยเหรอพี่
เข้าไปในช่องกรวยนะครับ
อ๋อไปนู้นอ๋อ
แล้วก็ด้านซ้ายจะไปแนวกรวยนะครับ
ครับ
ประคองรถให้ไปตรงกรวยแล้วก็ด้านขวาจะปีนขึ้นด้านข้างครับเอียงสามสิบองศา
เอาจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบสถานีนี้เลยพี่มันเสียวๆไงไม่รู้
อ่าโอเค
แต่ว่า พี่มั่นใจไปได้นะ
เรา ลองสังเกตดูกระจกด้านซ้ายนะครับให้อยู่
ครับ
แนวกรวยไว้ครับอ่าโอเค
พี่มั่นใจนะ
ครับมั่นใจครับ
โอเค โอเคงั้นไปผมไปผมไป
รถเราไปได้ครับ
โอเคครับพี่ ผมขอความมั่นใจจากพี่หน่อย
ไปเลยครับค่อยๆเดินคันเร่งไปครับ
อันนี้บอกตรงครับผมเหยียบเบรกอยู่นิดๆพี่มันมันเสียวมันเสียวครับ
อ่า ครับ
โอ้ย
โอเค
อันนี้กี่องศานะครับ
ตรงนี้สามสิบครับจริงๆรถเราได้ถึงสามสิบเก้าไอ้สี่สิบเก้าองศาครับ
อ๋อแค่
เอียงได้มากกว่านี้ครับ
แค่สามสิบผมก็เสียวแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าสี่สิบขึ้นไปนี่ ผมให้พี่มาขับดีกว่า <laughs>
อ่าโอเค
แต่จริงๆก็โชว์ให้ดูนะว่ามัน มันผ่านไปได้จริงๆนะครับ
ตัวนี้เราตบมาได้ได้เลยครับ
อันนี้เราก็เป็น โฟร์ แอล ไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ก็ให้ชมบรรยากาศของสถานีเอ้ยของสนามที่วันนี้เรามาทดสอบกันนะครับ ของทาง Isuzu นะ ก็มี station ให้เราลองหลากหลายมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ part หนึ่งนะหรือจะมีอีก part หนึ่งเป็น part ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ part แรก
ใช่ครับ ก็ตรงนี้ก็ลงเนินอย่างเดียวครับเราอาจจะใช้ engine brake ช่วยก็ได้ครับ
มีไหมพี่ปุ่ม Hill and Distance
ก็ปรับมาที่ N ที่ M ครับ
อ๋อ
มันก็จะล็อกไว้ที่เกียร์หนึ่งเพื่อให้เรารถเราเนี่ยไม่เร็วเกินไป
โอเค ตอนนี้ผมไปที่เกียร์สอง จะเร็วไปไหม เดี๋ยวลองดูนะนะฮะ ผมว่าเร็วไปผมเอาเกียร์หนึ่งพอดีกว่า นี่ครับผมยกเท้าขึ้นมานะครับผู้ชม มันก็จะลงไปเรื่อยๆของมัน เราก็มีหน้าที่แค่ประคองพวงมาลัยแค่นั้นเอง
ก็คือตัวนี้ก็เป็นเทคนิคการขับรถลงที่ลาดชันนะครับก็เราถ้าเราใช้เบรกมากเกินไป
ครับ
มันก็จะเกิดความร้อนสูงที่เบรก แล้วก็
อืม
มี รถลงเนินเนี่ยมันก็มีความเร็วมากเกินไปเราอาจจะควบคุมได้ยากก็จะใช้ตัว
ครับ อืม
Engine Brake เนี่ยเป็นตัวช่วย
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยดูด้วยนะหัวผมเพิ่งเห็นว่ามันมี paddle shift ด้วยตัวนี้เอาโหรอบมันเกินไม่ยอมให้ผมใช้อีกเอา เอาไปไปไปต่อเกียร์สามนี่ต้องบอกว่าตัว Vcross ใหม่มี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่
เดี๋ยวตรงนี้เราหยุดนิดนึงครับธงแดง
ตอนหยุดผมก็ change เกียร์ด้วย paddle shift ด้วยนี่ นี่ฮะ มีแล้วก็ต้องใช้คุณผู้ชม เขาเอาน้ำไปทำไมข้างหลังครับพี่
เพื่อแข่งขันว่าให้ขับไปให้น้ำ หกน้อยที่สุดครับ
เอาละเดี๋ยวเราก็ต้องไปเล่น station นี้นะเดี๋ยวเราไปลองกันครับว่า Vcross อ่ากับการเดินทางที่เป็นเส้นทางทุรกันดารเราจะขนน้ำไป เหลือกลับมาขนาดไหน
Artlist dot I O.
เรียบร้อยแล้วครับกับการทดสอบสมรรถนะของ Vcross ใหม่นะฮะต้องบอกว่าระบบ Rough Terrain เขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ถึงแม้ว่า station ที่เอามาจำลองให้เนี่ยอาจจะดูเล็กน้อยไปหน่อย แต่มันก็แสดงสมรรถนะของมันให้เห็นแล้วว่ามันสามารถพาคุณผู้ชมสามารถผ่านเส้นทางที่มันทุรกันดารไปได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Vcross ใหม่นี้เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองขับ หรือว่าสนใจยังไงก็แล้วแต่นะครับไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ